ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่รวมเทคโนโลยีการทหารและเครื่องจักรล้ำอนาคตที่จะเปลี่ยนโลกแห่งการรบสมัยใหม่อย่างสิ้นเชิง F5 Freedom Fighter รุ่นปี 2025 คือเครื่องบินขับไล่ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององค์การพัฒนาเครื่องบินรุ่นเก่าให้กลับมาใช้งานได้อย่างทันสมัยอีกครั้ง เดิมที่ถูกพัฒนาในช่วงทศวรรษที่ 1960 แต่ด้วยการอัปเกรดหลายครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมา F5 ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัว ใช้งานง่ายและคุ้มค่าในการปฏิบัติการทางทหารในปัจจุบัน ในรุ่นปี 2025 F5 ได้รับการปรับปรุงอย่างครอบคลุม ตั้งแต่ระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ภายในเครื่องระบบเรดาร์ไปจนถึงเครื่องยนต์หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงสำคัญคือคอกพิทแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่แทนที่หน้าปัดอนาล็อกแบบเดิม ทำให้นักบินสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น มีการแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์พร้อมระบบ HUD และจอ MFD ที่ช่วยให้การปฏิบัติการมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรดาร์ใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี AESA ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำในการติดตามหลายเป้าหมาย และทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลให้ F5 รุ่นใหม่นี้สามารถรับมือได้ทั้งภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและการต่อสู้อากาศสู่อากาศ ทางด้านอาวุธ F5 รุ่น 2025 รองรับอาวุธนำวิถีสมัยใหม่เช่น AIM-9X Sidewinder รวมถึงระเบิดอัจฉริยะและจรวดนำวิถี ในขณะที่ปืนใหญ่อัตโนมัติยังคงติดตั้งไว้เช่นเดิมเพื่อใช้ในระยะประชิด และยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม หรือท่ออดรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ตามภารกิจต่างๆ ได้อีกด้วย เครื่องยนต์รุ่นปรับปรุงให้แรงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ส่งผลให้บินได้ไกลขึ้นบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น และใช้เวลาบำรุงรักษาน้อยลงขณะที่ความคล่องตัวของเครื่องยังคงโดดเด่นเหมือนเดิม ทำให้ F5 เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับภารกิจลาดตระเวน การฝึกนักบินหรือแม้แต่การรบจริง ความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์บัญชาการเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ทำให้ F5 เข้าร่วมในระบบรบเครือข่ายได้มีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีสมัยใหม่ สามารถทำงานร่วมกับโดรนเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและเครื่องบินขับไล่หลักอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อ ระบบป้องกันตัวของเครื่องบินก็ได้รับการพัฒนา รวมถึงระบบเตือนภัยจากเรดาร์การยิงแฟลร์และ chaff รวมถึงระบบรบกวนสัญญาณศัตรูทั้งหมดนี้เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตเมื่อเจอภัยคุกคาม ถึงแม้ F5 จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแต่ก็ได้รับการปรับโครงสร้างและพ่นสีพิเศษเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ส่วนโครงสร้างและระบบล้อถูกเสริมความแข็งแรงให้สามารถใช้งานในสนามบินชั่วคราวหรือพื้นที่ขรุขระได้ดีขึ้น ซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติการในประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัด การฝึกนักบินและการดูแลเครื่องบินทำได้สะดวกมากขึ้น ด้วยระบบวางแผนภารกิจดิจิทัลการวิเคราะห์หลังภารกิจและเครื่องจำลองการบินเสมือนจริง ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการฝึก สิ่งที่ทำให้ F5 รุ่น 2025 น่าสนใจคือความคุ้มค่าหลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถใช้เครื่องบินรุ่นนี้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศได้ โดยไม่ต้องลงทุนสูงเหมือนการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 หลายประเทศในเอเชียอเมริกาใต้และแอฟริกายังคงใช้งาน F5 อยู่ด้วยคุณสมบัติที่แข็งแกร่งและการใช้งานที่ง่ายทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับทั้งการรบจริงและการฝึกซ้อม สุดท้ายนี้ F5 Freedom Fighter ปี 2025 คือเครื่องบินขับไล่ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเป็นรุ่นเก่า แต่ด้วยการอัปเกรดที่ชาญฉลาดก็สามารถกลายเป็นขุมพลังแห่งท้องฟ้าได้ไม่แพ้รุ่นใหม่เลย หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและอากาศยานเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์